ครับวันนี้ก็จะมาทำนะครับสลัดโรลนะครับในรายวิชานะครับการพัฒนาหลักสูตรนะครับ ก็คือจะหลักสูตรระยะสั้นนะครับผมคือการทำสลัดโรลพร้อมทำน้ำจิ้มนะครับ คือองค์ประกอบนะฮะ นะครับสาเหตุที่ทำสลัดโรลเพราะว่าเป็นสลัดจะเป็นผักนะครับที่เป็น ช่วยให้รักษาสุขภาพนะครับ คือสลัดโรลเนี่ยจะมีองค์ประกอบนะครับ ก็คือมีผักนะครับมี หรือองค์ประกอบพวกเนื้อพวกผักพวกปูอัดพวก ฮอทดอกนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มสลัดโรลนะครับก็คือน้ำจิ้มสลัดนะครับมายองเนสนะครับ แล้วก็พวกเกลือมะนาวนะครับ แล้วก็อีกประเด็นสำคัญก็คือผักจะมีองค์ประกอบคือ red oak green oak นะครับ แล้วก็มีแครอทนะครับ แล้วก็จะมี แตงกวานะครับ ต่อมานะครับ เราจะดูขั้นตอนนะครับ วิธีการทำกันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น green oak นะครับ green oak อันนี้ที่หั่นมาครับจะเป็นแครอทนะครับ อันนี้จะเป็นแตงกวาส่วนนี้จะเป็นปูอัดนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็กำลังหั่นกันอยู่นะครับ เราก็จะเตรียมวัสดุในการทำ นะครับ นี่เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ red green oak green oak อันนี้คือผักแครอท แล้วก็อะไรแตงกวา อันนี้คืออะไรครับปูอัด
ใส่ลงไป
อันนี้ก็จะเป็น มะนาวพริกทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มเราก็ทำไปแล้วนะครับ นี่ แล้วก็หั่นไป วิวพอแล้ว ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนหั่นผักนะครับ เพื่อทำเป็นสลัดโรลนะครับ
ได้อยู่ได้อยู่ เกมทำไหม
ขั้นตอนเราต้องหั่นชิ้นเล็กๆครับชิ้นบางๆ
เกมไม่ทำเหรอ
ลองดูครับลองดู อย่างที่สอนไปเมื่อกี้นี้คือเราต้องหั่นชิ้นเล็กๆนะครับ
มันไม่ค่อยคมอ่ะ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนทำนะฮะใส่ผักนะครับ แต่จะเป็นแครอทนะครับ แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่น แล้วก็ฮอทดอกไม่ขออภัยครับเป็นปูอัดนะครับ
อ้าวไฟดับ
ใช่เหรอ
นะครับ
อันนี้ยังติดอยู่เลย
อ๋อ เอา
อันนี้ก็จะเป็นให้เด็กทำนะฮะ นี่ ส่วนนี้คือผลงานนะครับ จากฝีมือเด็กๆใช่ไหมฮะ นี่
ทำไมดูดิ
อ๋อให้มันนิดๆนะครับให้มันอัดๆกันหน่อยนะครับ นั่นแหละครับม้วนไป จากนั้นเราก็ อันนี้แต่งให้มันนั่นหน่อยให้ผักออกมาหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร วางบนเขียงแล้วก็ เอาใส่ปูอัดลงไป นะครับแล้วก็ใส่แครอท เสร็จก็ใส่แตงกวานะครับ ใส่ตามที่เราชอบเลยนะครับ แล้วก็ใส่กรีนโอ๊กนะครับกรีนโอ๊ก จะดูกันว่าเป็นยังไงอันนี้ผ่านมา หลายชิ้นแล้วฮะนี่ นะครับ ใช่เปล่าใส่ใช่อย่างนี้ใช่เปล่า ค่อยๆม้วนไปครับม้วนให้มันแน่นๆนะครับ ม้วนแน่นๆนะครับ ไหนดูดิครับ โอเคดังนั้นเราก็หั่นครึ่งนะครับ หั่นให้มันตรงๆฮะ ชึบ โอเค แล้วเราก็วางบนจานพร้อมเสิร์ฟ ทำนะครับ ลองดู ตอนนี้ก็จะให้เด็กสาธิตนะครับเด็กลองทำดูนะครับซึ่งได้มาหลายชิ้นแล้วฮะ ทำจนกว่าผักจะหมดนะครับ เนาะ อันดับแรกคือน้ำจิ้มสลัดนะครับสลัดครีมนะครับยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ เขาไม่ได้บอกสปอนเซอร์มาเราก็ฉีกนะครับ ใช้เขียงหั่น นะครับ จากนั้นเราก็บีบใส่ เท่านี้พอนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ มายองเนสนะครับ เปิดได้เลย นี่ นะครับแล้วก็เอาช้อนตักนะครับมายองเนสหรือถ้าใครมีแบบซองเราก็บีบเป็นซองได้เลยนะครับ นี่ นะครับ นะครับ คนให้เข้ากัน นะครับต่อจากนั้นนะครับมะนาว เราก็หั่น มะนาวนะครับ เอาเม็ดออกนะครับ แล้วเราก็บีบใส่ นี่ เนื้อเปรี้ยวจี๊ดเลยแหละ แล้วก็คน นี่ นะครับ ต่อจากนั้นเราก็ต้องใส่เกลือนิดนึงนะครับเกลือ รู้จักเกลือไหม เกลือเราก็เทไปหน่อยนึง เพื่อความเค็มความอะไรนะอูมามิ นะครับคนไป นี่ จากนั้นเราก็ใส่พริกไปนะครับ น้ำจิ้มแล้วแต่สูตรนะครับสูตรไม่เหมือนกันอันนี้เป็นสูตรของสูตรลับ อันนี้เป็นพริกที่ป่นมาแล้วนะฮะ เราก็จะเป็นน้ำจิ้มที่ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่า ถ้าน้ำจิ้มจริงๆคือมันต้องเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ใช่ไหมอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสลัดครีม แล้วก็ผสมมายองเนสนะครับ คนแรก ฝีมือเรา ลองชิมดู เดี๋ยวจิ้มเอง นี่ ครับสำหรับการทำกิจกรรมอบรมระยะสั้นนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือการทำสลัดโรลเพื่อสุขภาพนะครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมด เกือบ4 ชั่วโมงนะฮะไหนจะเตรียมขั้นตอนเตรียมของเตรียมอะไรอีกนะครับ แล้วก็หั่นผักหั่นอะไรแล้วก็ไหนจะสาธิตอธิบายถึงสาเหตุต่างๆนะครับ แล้วก็ขั้นตอนลงมือทำปฏิบัติของนักเรียนแต่ละคน ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยสำหรับผมนายณัฐพล จอมโชคก็ขอเสร็จสิ้นการทำกิจกรรมอบรมระยะสั้นโดยการทำสลัดโรลเพื่อสุขภาพขอบคุณครับ